เชียร์ทุกคนเลยครับที่พี่แอฟมีความสุข ก็เห็นมีเชียร์ครับ มีให้กำลังใจแต่ก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆตี๋ happy ครับ happy กับการที่ ทุกๆคนมีความสุขครับ ทั้งแฟนๆไม่ว่าใครจะจิ้นอะไรกับใคร ถ้าแฟนๆเขาชอบคู่ไหนก็สามารถเลือกที่จะแบบ มีความสุขกับตรงนั้นได้เลยจิ้นได้เลย เพราะว่าอย่างเราเองเราก็เป็นติ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาเราชอบจิ้นกับใครเราก็มีความสุขมากๆอยู่แล้วครับ
คู่จิ้นของเราคุณแม่แอฟฮอตมากเลยได้ติดตามข่าวเขาบ้างไหมคะ
อุ้ย ก็มีติดตามบ้างครับ
ติดตามด้วยความห่วงใยหรือหึงหวงเอ่ย
ก็ ติดตามด้วยความรักแล้วก็ชื่นชมพี่แอฟเหมือนเดิมครับเย้
จริงๆเห็นกระแสข่าวของเขาแล้วได้มีการพูดคุยหลังไมค์สอบถามอะไรบ้างไหมคะเพราะว่าก็มีข่าวกับหนุ่มๆดังทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ไม่ได้มีครับ ก็เป็นกำลังใจเล็กๆที่คอยแบบ support พี่แอฟอยู่ตรงนี้อยู่แล้วครับ เพราะว่าก็เห็นเขามีข่าวกับหลายๆคนก็รู้สึกเฮ้ยเห็นพี่แอฟมีความสุขแล้วก็มีความสุขไปด้วยครับ
มีแบบ
แล้วมีได้เข้าไปเม้นแซวอะไรบ้างไหมคะ
แซวแม่บ้างไหม
ก็มีบ้างครับ มีกดไลค์อะไรอยู่แล้วครับ แต่ว่าแซวนี้ตี๋จะแซวเป็นในวาระโอกาสพิเศษครับ แต่ว่าจะไม่ได้แบบเป็นไปแซวหยอดบ่อยๆ เพราะจริงๆก็อยากจะไปแซวแต่ว่าเราก็เกรงใจเขาครับ เราก็จะไปแซวตามที่ เรามีโอกาสที่จะได้แซวครับ
แต่ก็ยังเห็นความเคลื่อนไหวของ
ครับก็ ดู ดูอยู่ตลอดครับ
เชียร์คนไหนไหมคะ
อะไรนะครับ
มีเชียร์ไหมคะ
สองหนุ่มที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้มีเชียร์คนไหนไหมคะ
เชียร์ทุกคนเลยครับที่พี่แอฟมีความสุข
แล้วคิดว่าพี่แอฟมีความสุขกับคนไหนมากกว่ากันคะ
จริงๆแล้วถือว่าพี่แอฟ <laughs> พี่แอฟตอบได้แต่ว่าเห็นพี่เขามีความสุขเราก็มีความสุขครับ
แต่ก็มีแฟนๆก็ยังเชียร์เราอยู่เหมือนกัน
ครับ ก็เห็นมีเชียร์ครับ มีให้กำลังใจแต่ก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆตี๋ happy ครับ happy กับการที่ ทุกๆคนมีความสุขครับ ทั้งแฟนๆไม่ว่าใครจะจิ้นอะไรกับใครถ้าแฟนๆเขาชอบคู่ไหนก็สามารถเลือกที่จะแบบ มีความสุขกับตรงนั้นได้เลยจิ้นได้เลย เพราะว่าอย่างเราเองเราก็เป็นติ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาเราชอบจิ้นกับใครเราก็มีความสุขมากๆอยู่แล้วครับ
ในฐานะที่เราเป็นติ่งแม่แอฟในตอนดูตอนนี้จริงๆคุณแม่ดูมีความสุขเป็นพิเศษหรือว่าดูมีความรักจริงหรือเปล่า
ก็ดูมีความสุขมากขึ้นนะครับ <laughs> มีความสุขมากขึ้นครับ
แล้วอย่างตี๋เองไม่ต้องรีบทำคะแนนเหรอคะเพราะว่าอย่างสองหนุ่มเขาก็มีข่าวเป็นกระแสทุกวันทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตี๋ขออยู่แบบว่าอยู่ support พี่แอฟอยู่ไกลๆตรงนี้ดีกว่า เป็นแบบว่าตี๋ว่าเชื่อว่าคนที่แบบอยู่ support อยู่เบื้องหลังอ่ะมันสำคัญกว่ามากๆแบบว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรหรือว่ามีความสุขกับตรงไหนเนี่ย เราแบบ เราชื่นชอบเขาเราปลื้มเขาอะไรเงี้ยการที่ได้ support ตรงเนี้ยตี๋คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ งดงามแล้วก็สวยดีที่สุดครับ
แล้วในอีกทางหนึ่งตัวตี๋เองเป็นห่วงพี่แอฟไหมคะเพราะว่ามันก็มีบางกระแสที่โจมตี พอตัวแม่แอฟตัวแอฟเองมีข่าวกับหนุ่มเยอะอะไรแบบเนี้ย
ครับ ตี๋ก็เชื่อว่าพี่แอฟน่าจะรับมือได้ครับ เพราะว่าพี่แอฟก็ผ่านอะไรมาเยอะ เพราะฉะนั้นพี่แอฟก็น่าจะผ่านทุกๆช่วงได้อยู่แล้วครับ
เราก็ยัง support
ครับ ก็ยังคอยสนับสนุนแบบนี้อยู่ห่างๆแบบนี้อยู่แล้วครับ
แต่ถ้ายังมี
ถ้ามีจังหวะให้หยอดให้แซวทุกๆโอกาสตี๋ไม่เคยพลาดครับผม พี่แอฟเขารู้อยู่แล้ว คนนี้เขาขาประจำ
เออ
ครับ
จริงๆจะมีโอกาสนัดไปเจอกันบ้างไหมคะช่วงนี้
ก็ยังเลยครับ เพราะว่าตี๋ก็ถ่ายละครครับ ไม่ได้มีโอกาส แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่คนไหนสนใจก็สามารถจ้างงานคู่ได้นะครับผม
อ้าวขายของไปแล้ว ก็เอ็นดูกันดูแลอะไรกันไปแบบนี้
ครับ ครับ ใช่
ช่วงนี้ได้เจอกันตามงานบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยได้เจอเลยครับตี๋ก็แอบ แซวไปเหมือนกันเพราะว่าตี๋เพิ่งไปออกเทปรายการศึก12ราศีมา ก็เลยแซวว่าแบบปีนี้ยังไม่ได้เจอกันเลยนะครับ ก็แอบแซวไปอยู่
ต้องไปสามแซ่บอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ต้องสามแซ่บอีกรอบ
ส่งไป รายการแม่
จริงก็เกือบจะไปสามแซ่บแล้วครับ แต่ว่าพอดีละครเลื่อนฉายก็เลยไม่ได้ไป ก็เดี๋ยวอาจจะต้องรออีกสักช่วงหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับ ช่วงนี้ก็ตี๋ก็เก็บตัวเงียบๆอยู่ แต่เดี๋ยวมารับรองว่า เดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าจะคอยสร้าง moment ให้ฐานแฟนตี๋แอฟไม่ให้แบบ สั่นคลอนแน่นอนนี่ เราก็ต้องมีของเรา
รอจังหวะทำคะแนน
ครับ
รอจังหวะ
เรียกว่ารอจังหวะ
รอจังหวะทำ
คะแนน
รอจังหวะครับรอจังหวะ
คะแนน
ถ้าสมมติได้เข้าไปเจอพี่แอฟหรือว่าได้ไปเจอพี่แอฟอย่างเงี้ยครับสิ่งแรกที่อยากทำคืออะไรครับ
ครับ ก็บอกว่าปีนี้ยังไม่ได้เจอเลยนะครับ คิดถึงเสมอครับ เย้
ถามมาครึ่งปีแล้วนะ จะครึ่งปีแล้วปีแล้ว
ครับ เวลาไม่สำคัญครับ มันอยู่ที่ใจเรามากกว่านี่
ยังสู้นะ
ยังหย่อนเหมือนเดิม
ครับ ทุกคนเชียร์
ยังหย่อนเหมือนเดิมเรา
ครับ ก็คนที่เราชอบเราปลื้มยังไงก็ support อยู่แล้วครับ ครับ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือแม่แอฟก็คือบทบาทล่าสุดของแม่แอฟก็คือในแคนก็คือได้
แค้นครับ
ร้ายมาก
ติดตามไหมคะร้ายมาก
โหติดตามครับรู้สึกว่า
ตกใจไหมคะว่าแม่มา
มา moment นี้ได้
มูดนั้นอะไรอย่างนี้
มาเวนี้
โหรู้สึกว่าพี่แอฟแบบเต็มที่อ่ะทำเต็มที่มากแล้วก็แสดงได้แบบโหถึงใจ เห็นแล้วแบบชอบมากแล้วยิ่งฉากเปิดตัวครับ สวยมากๆเลยครับ
มีไปให้กำลังใจแม่แอฟหรือว่าไปชมชื่นชมแม่
อ๋อเราก็มีการลง story ว่าแบบติดตามแค้นด้วยกันนะครับ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าไม่ได้ไป ทักทายอะไรกับพี่แอฟครับ
แต่มีแอบกลัวไหมว่าอุ๊ยทำไมเล่นแล้วดูน่ากลัวขนาดนี้ตัวจริงจะมีมุมแบบนี้ไหมนะอะไรอย่างนี้
มุมโหดด้วย
จริงๆแล้วคนเรามนุษย์เรามีหลายมุมอยู่แล้วครับ แต่ว่าสำหรับตี๋พี่แอฟก็น่ารักเสมอครับ
เขาเคยมีหลุดๆมากับเราไหม
<laughs>
หยอดเก่งมาก
ทุกคนใส่หน้าแล้วทุกคนใส่หน้าแล้ว
หยอดเก่งมาก
ครับ
แม่หลงอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเจอแม่หยอดอย่างนี้
ก็คือไม่กลัว
ครับ
นะเจอพี่แอฟหยอดอย่างนี้ไหมหรือว่า
ไม่กลัว
โอ้ยเวลาเจอพี่แอฟเกรงครับ
ไม่กล้า
<laughs> เกรง
เราเก่งแค่ในไอจีถูกไหม
เกรงครับเก่งแค่โซเชียลครับ เจอตัวจริงก็คือไม่เก่งเลยครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ